อะไรไม่อยากขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ
ไหน
จะข้ามไปเล่นแทมโบลีนก็ได้ชิงช้าพี่ก็มีนะมุมนู้นชิงช้าสไลเดอร์พี่มีหมดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะเมื่ออยู่ด้านบนนะคะ
ขึ้นยางยากนะลูก มันยากนะลูก
จับสองมือจับสองมือไม้กั้นเด็กๆระวังนะคะอยู่ด้านล่างระวังเชือกสีน้ำเงินนะคะ
อุ้ยเสียว ผมอยู่กันวะ กลัวหล่น
น้องพิม
ค่อยนะลูก
หันมามองแม่นิดนึง
ค่อยนะ
ตรงบันได
เอาโผล่หน้านี่
ต้องค่อยๆขึ้นนะคะค่อยๆขึ้น
ค่อยนะลูก
ทีละคนนะคะทีละคน
ได้ไหม
ได้ไหมลูก
อ้าขาสิลูกอ้าขา เออ ดึงจับสอง
อุ้ยระวังนะคะ
อ่างได้ไหมคะ
มือ
อัง
อ่าง
ไหวไหมลูก
อ่ะปีน
โอ้ยผมคนเดียวไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ ต้องปีนต้องปีนเหยียบ
เดี๋ยวทีละคนทีละคนทีละคนนะครับทีละคน
มันมั่นเหยียบมันมั่น เหยียบมันมั่น หนูติดตรงไหนลูก
ติดตรงไหน
อ่ะ
เอานี้ออกก่อนไหม
เหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้ลูก
กระเป๋าเนี่ยเขาไม่เอาไว้หรอกลูกกูจ๋า
ดึงตัวขึ้นไปดึงตัวขึ้นไป
ตายแล้ว
เก่งมาก
เย้เด็กจิ๋วถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วอ่ะเหยียบที่ยางเหยียบที่ยาง
ค่อยลูก
เหยียบที่ยางลูกเหยียบที่ยาง
ค่อยนะลูก
เก่งมาก
กูจ๋า
บ้าน
แต่ไม่ได้ยินต้อง
บ้าน เดี๋ยวนะคะ
อืม
เดี๋ยว
พิมมาต่อคิวสิ โอ้ยค่ะ อุ้ยเก่งเลย
พี่พึ่งกว่าจะเปิดกล้องไปถึงนู่นแล้ว เตรียมตัวหน่อย
ค่อยๆเดินลื่นนะคะตรงนี้ค่อนข้างลื่นระวังนะคะ เดี๋ยวค่อยลงให้เพื่อนขึ้นมาก่อนนะคะ ถ้าจะเล่นเข้าแถวไว้นะคะ
จิ๋วเล่นไหมคะจิ๋ว
ไม่ต้องเล่นก็ได้แต่ลองนั่งเฉยๆดูก่อนไหมแค่นั่งไม่ปล่อยเผื่ออยากเล่น จับแน่น
จับแน่นๆนะคะกำแน่นๆนะ
ปล่อยนะห้ามปล่อยนะคะ ห้ามปล่อยนะลูกจนกว่าจะถึงคุณลุงลูกแล้วค่อยปล่อย
มาเดี๋ยวพี่เก็บป้ายชื่อก่อนเดี๋ยวเวลาขึ้นลงมัน
ขาไขว้กันไว้
นะลูก
นั่งกับพ่อ
มาปล่อยมือเลย
อย่าปล่อยมือ
นั่งด้วยได้ไหม
จะสองคนเลยเหรอ
น้องตัวนิดเดียวเอง
ได้ทีละคน
ให้ได้ทีละคนนะ
มาค่ะเอาป้ายชื่อมาก่อนเนาะ
ดูน้องนั่งคนเดียวอ่ะ
เขาเด็กที่สุดเลยอ่ะ
น้องนั่งคนเดียว
ให้หนูก่อนได้ไหมหนูกลัวที่สุด
โอเค
จ๋ากล้าปะเนี่ย
ได้
หนูกล้า
ยอด เข้าคิวเข้าคิว
ผมไม่กล้า
ยืนข้างบนเลยครับ
ครับ แล้วครับ
จิ๋วจับมือห้ามปล่อยเท่านั้นเองลูก
เห็นไหมครับจับมือปุ๊บขาหนีบไขว้กัน
นั่งก่อนเลยครับนั่งครับ
ไม่เป็นไรครับ
นั่งให้ถนัดก่อน
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
พร้อมไหมครับ ได้
ห้ามปล่อยมือนะคะ
เว้ย
โอ้ไปแล้วเด็กจิ๋วอะ ครูจ๋าฟังก่อนครูจ๋า จ๋าหนูไหวป่ะเนี่ย
จิ๋วชอบไหมคุณแม่
สนุกไหมเสียวเปล่า
ใจเย็น
ค่อยๆลูกค่อยๆมองแล้วเหยียบยางเหยียบยาง เก็ตค่อยๆจับสองมือนะลูก เหยียบยาง
ร้องได้ร้องเลย
ผู้จับไปแล้ว
นี่เหยียบยาง เหยียบตรงนี้ก็ได้ถ้าไม่ถึงเหยียบตรงนี้พิมพ์ เหยียบตรงนี้ จับไว้ ระวังเกตช้าๆลูกเดี๋ยวชนกัน น้องพิมพ์ขึ้นไปเร็วๆน้องพิมพ์ขึ้นไปเร็วๆเดี๋ยวชนเกตแล้ว
ไม่ต้องเร็วลูกไม่ต้องเร็วใจเย็นใจเย็น
ไม่เดี๋ยวเขาชนกัน
มือมามือมา
เกตจับสองมือลูกเกตใจเย็นๆให้พิมพ์ขึ้นก่อนลูกเกตใจเย็น
คุณลุงถึงแล้ว เอาอีกรอบเลยลูก
ไป
เอ้ย
ขาขึ้นมาเดี๋ยวเอาขาขึ้นมาอึ๊บอึ๊บไป
เล่นโหนอีกรอบเหรอคะเด็กจิ๋วคะ ชอบเหรอ ไป
โอเคห้ามกระโดดลงนะคะ
ไปเลยลูก
ไว้ขาไฟแน่ๆ
ไปต่อแถวเลยไปลูก
ครับ ครับต้องระวังนะครับครับห้าม
แกช่วยน้ำพิมพ์หน่อย
เอาไม่ได้แบบนี้เหรอ
เนี่ยครับจะหงายหลังแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ย ถ้าพี่ไม่จับเนี่ย
ตรงนั้นลูกเดี๋ยวหล่นลงไปนะลูก
ไปครับ
จับแน่นๆไป
เห็นป่ะนี่นี่ แม่กอดไว้แม่กอดไว้โอเค
เกดเล่นแค่ทีนึงเลยเกดบอกว่าไม่เอา
เปล่าแล้วเหรอ
ใช่ใช่เจ๊ไม่กลัวใช่ไหม
มา
พี่อังลงไปก่อน
ไปก่อนเลย
เดี๋ยวต่อนี่เดี๋ยวดูพี่อังลง
พี่ไปเขาก็ไม่ไป
พี่ตี้ออกมาก่อนลูกอัง
ต่อพิมพ์
เดี๋ยวห้ามปล่อยมือนะคะ
พี่อังรอนะ
พิมพ์เมมี่ยังไม่ตาย
งั้นแม่ไปด้วยแค่รอบเดียวก่อน แล้วรอบต่อไปทำเอง
ไม่เล่นแล้วเล่นรอบเดียว
แล้วติดใจเหมือนพี่ตาที่มาได้หลายรอบแล้วเนี่ยรอบแล้ว
จิ๋วคะอาทิตย์ร้องไห้ทำไมคะ
เต็มเลย
เด็กจิ๋ว อาทิตย์ร้องไห้ทำไมคะ
วันนี้ไปป่า
สามรอบลูก
หนูแค่สองรอบเอง
คุณจ๋ากี่รอบคะ
เมมี่หันหลังลงดีกว่า
เบฟกี่รอบครับ
ไม่ดีรู้เปล่า
กี่รอบแล้วคะจิ๋ว รอบที่3ใช่ไหม